ยม
เอ้ย ไม่ได้สุดผู้ใดล่ะมาใส่นั่นน่ะ
ชุดเอียงชุดเมียกูนี่ ชุดเมียเต็มตู้อยู่
สุดผู้ใดก่อ
ชุดเมีย
สุดเมีย
เอ๊ะ
เอาพี่นางไปใส่
เขาไม่อยู่ดอกเขาไปจังหัน
เอาไปจังหันบ่มาง่ายตี
บ่มาง่ายดอกสาวสาวพื้นคนแรก
เอา ไปวัดจังไหนสิไปหาเบ้าพื้นคนนะนี่
เอาทาพาสันเข่าเด้
ถ้าพระสันเขา
พัดเขาแล้วยากก็รับเศษอยู่แล้ว
เอา
เออเว้ย
ญาติกันรับเศษ
เอ๊ะ
ให้ถามเนี่ยบัดที่นี่
เอ๊ะ
ไปวัดเจ้าเฮ็ดหยังไป
ปลาแดกบอง
ขากลับ
ทอดไข่ปิ้งชิ้นย่างวัว
ว่า อันโทเอิ้นข่อยไปกินปิ้งสิ้นเมื่อวานนี่ปิ้งสิ้นมาแต่วัดเตีย
เออ
ว้าย นายเถอะ
รับเศษจังด้วยมีแห้ง
อันหูอยู่ว่ามันมี เอาเรื่อย
กูสวยบ้าเติมกูสวยบ้า
โอ้ อย่าว่าสวยก่อน
เอ้ว้าย แต้มไปใช้แต้ม
จูพี่ ไม่ จักสิหมุนให้หยังดอกแต่บ่หมุนกับบ่เป็นตาเบิงอยู่
อยากสวย
อันสวยมันก็สวยอยู่ยาย มันขาดอย่างหนึ่ง
ขาดอีหยัง
นี่ขาดกระเป๋านี่เห็นบ่นี่ข่อยพายกระเป๋าออกมา
ขาดเนื้อไพ่
ขาดเนี้ยวไพ่เห็นบ่
ขัดของแต่ออกแบบเนื้อไพ่
นี่ นี่กระเป๋าข่อยเอา ขาลอยๆมายางเลี้ยวตายแม่ก็เดี๋ยว พี่น้อง เบ้าพื้นเป็นกระเทยนั่นนี่ล่ะคือว่าเอิ้นกระเทยรุ่นบุกเบิก เบ้าพื้นพ่อกับเมียนี่คุ้มเอาเมียสันดอกได้จังใดเมียนั่นน่ะเบ้าพื้นญาติเมียญาติที่หนึ่งเมียหวังก็ต้องย่างผัวซักอยู่กลางเดิน เบิ่งดูว่าแต่งตัวจังสี่ผู้ใหญ่อยากให้ยางน้ำพี่น้องคอยบอกไปหาแนวไพ่นี่เบิ่งแต่ข่อยนี่แต่งตัวสวยๆก็ยังได้หาแนวไพ่กระเป๋าเห็นเหมือนพี่น้อง นี่เห็นบ่ แต่งตัวกึ่งกึ่งกากปากผู้ใดอยากมาถึง
อย่าหลับ ยังเต็ม
คอยบอกให้หาแนวไพ่
กูกับไพ่กูไม่ได้แบก
อันแย่ให้ไปสอนเนี่ย
ทำอย่าง
อันเจ้าตั้งปึกหรือจะว่าตั้งปึกอีหลีก็ว่า
ที่ฉลาดกระท่อนกระแท่นเอา
นั่นคันว่าให้เรางงงักงักนี่ไพ่กระเป๋าเมียไพ่กระเป๋า
ให้กระเป๋าบัตเติม
เออ
นักเลง
ซุ่มมาแต่ได้หลายใหญ่
ส้มกูดีแหละ
ซุ่มเจ้า
เอ้า
ตะกี้เลี้ยงไก่ตี
ตะกี้กูเลี้ยงไก่ตีมันขาดทุนกูเลยเซาเลี้ยง
เลี้ยงไก่ตีมันขาดทุนเป็นหยังคือขาดทุนล่ะ
ไก่กูไปเตะคุ้ยเขาขาหัก
อีหยังก่อ
ไก่กูไปเตะคุ้ยเขาขาหักเสียเงิน30,000
ไก่ไปเตะควายเขาขาหักเสียเงิน30,000ไก่พันหยัง
เลี้ยงหางดำเคยได้ยินปะ
บ่
กูก็บ่เคยได้ยิน
เจ้าไปเอาพันมาแต่ใดสั่น
กูพาเอง ว่าสิด้วยไก่เขาแม่น
บันสิด้วยน้ำไก่กับบ่แมน
ต่อปีละเที่ยได้ซื้อเลขวันคู่ที่พอกูซื้อทุกปี
ซื้อเลขวันคู่16
เออพอดีกูก็ซื้ออีก
มันออกตัวใด
กูซื้อ16
มันออกตัวใดบัดนี้
61
เอา เจ้าคือบอกกราบ
บัวไม่เลย
แน่ ผมมาเมื่อยเด้เนาะคนหยังมาปึกคักปึกแน่แท้
ยัง ไม่อยากก่อรวยอยากเติมเพลงอยากจะอยากจะรวย
เฮ็ดหยังกับบ่ร้อยดอกใหญ่เจ้าเห็นมันข่อยใส่ท้องสีบักใหญ่นี่
ที่
ข่อยรับงานไว้แล้ว
รับงานไว้แล้ว
ตอนนี้ข่อยรับงานไว้ 1,500 1,500ซ่องทายผีหลอก
1,500 ต้องใช้พี่หรอก ต้องส่งของไผ่
ขอดข้าวสารเสก
พอกสารเจ
1,500เลยได้ใหญ่
ต้องการ1,500กูไปนั่นในเติม
ไว้บ่ต้อง
ไอ้กูเห็นนักเห็นกูเป็นนักกูก็เป็นดอก
ข่อยให้เจ้าเลย1,000
ไอ้พันหนึ่งบอกเติมมึงคือดีแท้กูยังกูเคย
ข่อยเจ้าเป็นผี
เบื่อ อีกระวังสันเติม
เอา
ว่าเคยตาย
โอ้ยสิไปตายเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ เนี่ยสมมุติว่าเจ้าเอานี่ซุ่มมาพอดีเห็นบ่
ไอ้
เฮากับตัวมันเป็นโคตรขี้หลอก
ตัวเขา เงิน
ตาเลือดๆยังมีคอยตัวคนมาหลายไล่แล้ว แต่ปัญญาวิทย์พงศ์ก็ยังตัวได้เนาะจะว่าอย่าง
ว่า เห็นเป็นพ้น
นี่ แต่งนี่เป็นซุ่ม
ตัวเต็งชนพ้นครับ
แต่งนี่
พ้น
แต่งซุ่มให้มันเป็นพ้น
เอา เขาดีโทรมาก่อน นั่นเสียงยังไงเต็ม
เอา เสียงโทรศัพท์
โทรศัพท์แม่งมาโบราณแท้
โอ้ยตั้งแต่มาลุกป้าไม่ค่อยแต่
เรียนไม่ได้เสียงโทรศัพท์
เราพ่อตายบ้าเราโอ้ย เสียงโทรศัพท์คอยแหมเจ้าจะไปร้องคืนให้หยัง
มันนอนมองร่องฮะ
เฮ้ยเอาแจงซุ่มขอโทษไหมแล้วนี่ ฮัลโหล
ฮัลโหล จ้าแม่นไอ้ที่เติมมาจ้านี่
โอ้ย มึงเคยถือเตะปากไปยัง อันซื้อน่ะมันถือกอยู่แต่คำน้ำหนามันบ่ถือก
เอ้าถือคนอยุ่สันบอก โอ้ยเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะจ้านี่
โอ้ยไปอาบน้ำอยู่
อันบ่เป็นแต่แล้วง่ายติ
จังสี่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูท้องแข็ง
จ้า
เอา บอกให้แต่งซุ้มจังไหนมาบอกภาษาญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่น
เอานั่นแหละมันภาษาญี่ปุ่นนะเยอะ
มันญี่ปุ่น
นี่ยังสั่น โอ้ยนั่นแหละภาษาญี่ปุ่น
ว่ามันญี่ปุ่น
อีหยังสั่น
ให้จอหีกูเนี่ย
ให้อยู่ใส
ให้อยู่ซุ่ม
เอาเจ้าคือบอลนนะ
รถก็ได้งานกูเฝ้าเมืองอย่างเนี้ยกูเห็น
เฮ้ย
ให้กัน
เขาไปอยู่ในซุ้ม
ให้
เฝ้าเขาไปเขาโทษเขาไปอยู่ในซุ้ม พัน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  เสียเอาบ่เงินพันนั่น
เอาพันเอาให้ พันให้กับให้พันกับพัน
โอ้ยเขาไปอยู่ในซุ้มแล้ว เอา โอ้ยลูกกว้างตัวกว้างกูมาพอกระเทยเถ่าปึกแห้งแค่น้อยฮะนี่
ไอ้มันเข้ามาได้ดอกเติม
มันสีเข่าได้จังได
ว่าเกิดกูไปใส่
ผู้ใดมาลักกับ นู่นนี่ เงือกซุ้มคืน
เงือกซุ่มคืนมาหน่อยเติม
ไม่เติมนะละมื้อนี้ เงือกซุ้มคืน
ใจเนี่ย
เขาไปอยู่ในซุ้มแบบที่นี่
เอาในซุ้ม ไปเติม
อย่าง
ตีซุ้มอยู่แล้วสักหีกูอ่ะ
โอ้ย ให้มันสักจุ๊บเลือดไหลฟุ้นๆจังว่าสักเป็นหยัง
เอากูสลาแล้วเติม
เอาสลัดนี่จังไหน
เปลื ป้องกันการเจ็บติ
หนึ่ง
เว็บ แต่ให้ของวางกูแต่ให้ของกู
โอ้ยหาเลยให้สองนี้กูเบิดแล้ว นี่ไปจิแต่งซุ่มถา เขาโทรมาบ่ต้องรับสายเด้อ
ไปละ ขอโทษไม่นี่เต็ม
บ่ต้องรับ
เอฟซีแก ฮัลโหลก็แต่งซุ่มอยู่
ว้า ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล อันเจ้าแต่งซุ่มอยู่บ่
เอาเจ้าได้ยินว่าจังสั้นตี
เอาเจ้ากระบอกข่อยตัวว่าหันว่าแต่งซุ่มอยู่
โอ้พอดีหลานข่อยเลยโทรศัพท์
เอ้าเสียงหลานเจ้าตีว่างหัน โอ้ยเสียงหลานจะได้กับเมื่อคือสิเท่าคักเถอะ
เอา มันต้องเถ่าทั้งปัญญาอ่อนตัวหลานข่อยนั่นน่ะ
มาช่างว่าที่อันเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะจ้านี่บ่เป็นตาแล้วง่ายตี
เอาจังสีน้อง
ค่ะ
เดี๋ยวหนูทกงาบ โอ้ย อีฝ่าพาหนามเลย มันสูญแห้งแก่ไปรับโทรศัพท์มันเห็นหยัง
เอาอยากเขาถ่ายโดเรมี่เล่นใหม่เบิ้งตื้นๆ
เอาพี่น้องทางแม่มันตีไว้ มันสูญแห้งแก่
ไอ้จะอะไรแบบเนี้ย ไอ้จะอะไรแบบเนี้ย
เขาไปอยู่ในซุม
เออเอาเขามา
เย้ย คันเขามาแล้วหลอกเด้อ
บอกกูแล้วเขามาบอก
เจ้าหลอกเป็นบ่
กูหลอกเป็นทักเป็นแน่
เจ้าต้องเฮ็ดเสียงผีหลอกดิ
เออ
ให้มันหนักกว่าได้เลย
ได้
แบบขนชิงลูกเลย
เสียงไหนเลย ขอโทษมาแล้ว
อีปอบนี่ก็บ่ฮู้ว่าเขาเว้ากันอยู่เนาะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เจ้าฮอดไสแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยข่อยกะฮอดตีนบ้านตะลุดราคาเนี่ย
เอ้าฮอดตีนบ้าน
แม่นค่ะ
ไฟคือบ่เห็นเจ้าฮะนี่
เอาก็บ่เห็นแล้วเจ้าบ่งวกมากไหมน้องอีปอบ
ว้าย
อุ้ยตายแล้วพี่น้องขาพี่น้องในเลยสดขา ผีขึ้นอืดคักคักค่ะพี่น้องขา
โอ้ยสิมาผีขึ้นอืดหยัง
โอ้ยตายหลายมือแล้วจะว่าใครจืด
ไว้กันได้ท่วงไอ้คนเนาะ
ไม่ยังนี่
นี่แหละเก้เติมนะนะ
เอาเจ๊เติมบ่นี่อุ้ยมาสร้างว่าเถอะ
แม่ไอ้ขอดบ่นี่
ใส่ละมองเจ้าว่าจันเจ้าสิพาข่อยมาทายผีหลอกเดี๋ยวนี้
นี่ดิ
ฮะ
นี่
อีหยังนี่
พ่นผีหลอก
เอาโพดจะได้ซุ่มตัวเนี่ย
พ่นนี่พ่นผีหลอก
จะได้ว่าโพดผู้ใดแน่มากก็เห็นเป็นซุ่มเมื่อละจังเสีย
ปาดติโต นี่แหละเขาจังมาผีบังตาเจ้า
บังตาจังไดอีก
เอามันบังตาให้เจ้าเห็นเป็นซุ่มเด้
เอาบอกอยู่นี่ผีบังตาข่อยแม่นบ่นี่ ที่จริงมันเป็นโพน
แม่นแล้ว
ผีบังตาข่อยเห็นเป็นซุ่มเนี่ยว้ายเพื่อนเพื่อนขาเพื่อนเพื่อนในไลฟ์สดที่เบิ้ง300,000 คนตอนนี้นะคะเนี่ย
โอ้ยกะสิเขาเลี้ยวโพดดอกอีปอบนี่ก็ได้
นี่ฮะมึงกูได้แต่กูยังออกมาลำทางกูนะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะถ้าหลังดิฉันนี่ค่ะพี่น้องเห็นเป็นพ่นพี่หลอกคือกันบ่ค่ะเนี่ยการเห็นเป็นพ่นพี่หลอกคอมเมนต์มาหลายๆในจ้า
มีคนคอมเมนต์เพราะคนบ่บุ
อุ้ยคนคอมเมนต์บอกหลายหนึ่ง
เขาว่าจังไดล่ะ
ซุ่ม พอนะ ซุ่มจังได้ก็ยังว่าพ้นผีหลอกแสดงว่าผีบังตาเจ้าคือจังบังตาคอยได้เนี่ยเนาะ ห่วยปาดเจี๊ยจื้อ
เจ๊จื้อใส
เจี๊ยจื้อเอฟซีครับประจำกับมาคอมเมนต์ข่อยต้นเนี่ย
อีจื้อ
เออจื้อขาลอยเรื่องใกล้ตีนี่แม่
อีจื้อขาลอยเลี้ยงไก่ตี
เออเอาจะได้จะคอมเมนต์ว่าจังสี่วะนี่
เขาเมียนว่าจังไหน
อยู่ในสุ่มเอา
เป็นประจำ
ห่วยไปอยู่อย่างในสุ่มมานี่เป็นบ้าสบอหรือว่าจะไดนี่ห่วยเจี๊ยจื้อเจ้าอยู่ใสเดี๋ยวเนี่ย
เออ
เอาจะได้จะคอมเมนต์ว่าจังสี่วะนี่
ว่าจังไหน
อยู่ใกล้ๆนี้แหละแต่ไปไม่ได้ ห่วย
เออ
ห่วยเจ๊จื้อเจ้าขึ้นฮอดข่อยวะเนี่ยถ้าเจ้าขึ้นฮอดข่อยเจ้ากะมาหาข่อยแล้วข่อยจะแจกเสียเอฟซีจากสองตัวนี่แล้วเนี่ย
พละโตบ่เฮา
โอ้ย
เดี๋ยวคอมเมนต์ตอบแล้วจะบาดก่อนนะเฮ้ย
ว่าต้องไปตอบ
แม่ง
โอ้ยความลับกูสิแตก
นี่ยังแตกเลยนี่
ยางตายกูแตกไปเลยนี่
เป็นตาแตกอยู่หรอกอีปอบมึงเอ้ยมึงลองหันคางให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะอู้ย ข้าเป็นเป็ดคือสิใครดีเนาะ ใส่ละผีหลอกคือนั่นออกมาหลอกข่อยแท้
นี่แหละเจ้าล่องออกยางว่าพ้นเบิ่งมือ
ผีหลอกสิออกจากโพดนี่แหละวะจี
ออกแท้มึง
อุ้ยเพื่อนๆในไลฟ์สดถ้าเบิ่งผีหลอกออกจากโพดค่ะพิเศษสุดค่ะมือนี่
มันไปกูจะได้จืดหลอกหลอกหลอก
ล็อกเลยบ่
หลอกเลย
ว้าย ใส่ผีก็บอกมาจักเทียเลยนี่
ไปหลอกมันหลอกข่อยจนว่าข่อยขนหัวลุกลุก
โอ้ย เฝ้าเลยเด้อซุปอยู่ทางในกระดาษเช็ดยังกับเฝ้าแล้วกูเริ่มพ่อมั่นใจแล้วเดี๋ยว
หลอกจืดหลอกมันดู โอ้ย
เอาง่ายดูคือกบที
แม่มันนี่ซุ่มไก่กูก็ว่ามันกูขังไก่แม่ลูกอ่อนไว้นี่นะ มันหมาตัวใดมันเอาไปทางใดหนอไก่ขี่ใส่เงี้ยนใส่ซ่านเหมือนหรอบักเทิดนี่มันไปทางใดหนอหนอมึงไงกูโหเด้อว่ามึงไปหาแลนใหม่แลนไหลกูสินั่งเหยียบข้อมันให้มึงบักเทิด บักห้าตับตับตับปอดมึง ไก่ขี่ใส่เงี้ยนใส่ซ่านเหมือนแล้ว มึงเอาซุ่มไปใส่ เอากลับมาเดี๋ยวนี้
เติม
อยู่ทางนี้
เติมเนี่ยเขามาจะว่าเติม
เอาเฮ็ดจังไดจัน
ทำไมมามึงตัวได้ได้ว่ามึงกูเด้อ
ตัวจังไดเนี่ยหายปานหมา
ที่ซอยกูได้เติม
ลี่น้ำกันสั่น
น้ำตาติดลีจังไหน
เขาไปอยู่ในซุ่ม
เขาที่นั่นแขกมาแล้วมึงเขาไม่เข้าเขา
เขาแม่เติม
ไป เติมเติม เติมเขาอยากกินเนี่ยว้า
<laughs>
เอาไป ลูก ปลาเขามึงตำตากู
โอ้ยกูวนหัวบ่ได้แม่
เรื่องกูสิ
มันพากันที่ไปใส่บ้านระบาดคือจังยืนคุยกันอยู่ว่าหัน มึงจะตายแล้ว เจ๊เติม อ้าวแต่เดี๋ยวมาปล่อยกูไว้พ่นพี่หลอกผู้เดียวฮะนี่พี่หลอกออกกูสิบ้ายัดดิฮะนี่
กูอยากเมีย
เอาพ่นก็เปลี่ยนติ่งติ่ง ไม่มันพักอยู่
ค่อยๆถอด หลังกูชิเลิก
ไม่อัดวันประเดกกันรถบาด เจ๊เต็ม
เอิ้นกูยังจื้อ
โอ้เลย
อีเติม
เมื่อกูยัง
เปรน
เอามึงงั้นเบิ่งเชียงบินก็น่ะ
แต่มึงจะเป็น
ป้าโธมันคือตัวกูคักตัวกูแน่แท้
เขาเห็นเขาแล้วแต่
โอ้ให้กูถามคักๆเลยถอด
หยัง
ใส่ผีหลอกเดี๋ยวนี้
นี่ดิ
นี่ มึงอย่าเฝ้าลูกนี้บาดโธบ่ได้แค่มึงตัวกูมาเบิ่งอีจือขาลอยแม่นบ่นี่ กูสงสัยแล้วกูสงสัยคักแล้ว กูสงสัยตั้งแต่มึงว่าซุ่มเป็นโพด
เชิญ
แล้วผี
พอเด็ก
คนผีหลอก
เอาเงินหมื่นกูมาเดี๋ยวนี้
เขาได้ชุบหลอกเขา
จังไหน
เงินหมื่นกูจ้างมึงมาเบิ่งผีหลอก
เติม
จ้าง
เขาได้ว่าเลี้ยงไม่ยับตอง
หัวเราหลอกนะ
หัวเราะหลอกเขา
ไม่ยับตองปัด
คันมึงบ่เอาเงินหมื่นมาขึ้นกูมึงพากูไปไทยผีหลอกเดี๋ยวนี้ คันมึงบ่เอาเงินหมื่นมาขึ้นกูมึงพากูไปไทยผีหลอกเดี๋ยวนี้
อยากใช้ผีหลอก
แม่น
เชื่อหัวจะซื้อบ่เชื่อ
ผล
นั่นตัวกูเบิ่งอีเจอขาลอยอีละบาดนี่
พ้นผีนี่ผีหัวหลก
นี่หัวหลก สู้ขึ้นมากูที่เสื้อสู้ที่บ้านกูเศร้าเสียแล้ว หลอกกูเบิ่งอีเจอขาลอยวะนี่ไหมหลอกไหมผี กูเศร้าเสียสูแล้ว
เชิญ
หลอกอีเจ้าบาทก็น่ะผี
เนี่ย
บ้าโอ้
เชิญ
เห็นเว็บๆที่มาปลอมตัวเป็นนี่ละพ่องมันบ่นี่ โอ้คือเห็นคือคัก คัก
พอได้ถอด พออี
โอ้เลียนแบบพอดเสียงเว้าว่ะ
พอมีละพงกับคักได้ดิ
เสียงเว้ากันเลียน
เอออีขอดกูก็ได้ขอด
กูไหนอีก
กูวีระพงษ์
มันบ่เสียหรอกถอดหน้ากากออกขันบ่
ถอดได้เบิ่งคักเลยกูคักคักเอา ตายข้างหัว นี่ก็ได้ เราตีหัวกูตี
เล็กๆน้อยๆครับจากทีมงานศิลปินภูไทยมอบเป็นความสุข